โอเคครับ สวัสดีครับ ก็ขออนุญาตกลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่เช่นเคยนะฮะกับซีคชิวๆนะครับซีคชิวๆเพราะว่าเราอยู่ใน rank แบบ rank ไม่ได้สูงมากนะฮะ แล้วก็มาอยู่ชิวๆตรงนี้นะฮะ นี่เราก็เริ่มมาจากบ้านแรกเลยแล้วกัน ผมขออนุญาตหยอดให้บ้านนี้ก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าเขาไม่หยอดกันนะฮะ น่าจะเอาบ้านนี้ไปเออไปสู้นะ เออลูด skill มันไปเรื่อยๆนะครับ ลูด skill ไปเรื่อยๆแล้ววางระเบิดดักน่าจะวางระเบิดระเบิดดัก Paladin นะอ่าระหว่างนี้ก็เขาก็อาจจะซัดเรานะครับ เราก็ไม่เป็นไร เรามีโอกาสไม่ใส่วิวสักตัวเราก็ลูดไปเลยนะฮะอ่าจะรี skill ตัวไหนผมว่ารี skill ที่ Paladin แล้วกันนะฮะรีที่ Paladin แล้วกันคิดไม่ออกนะฮะแล้วเดี๋ยวเราฆ่าตัว heal ก่อนนะไอไอตัวชื่ออะไรนะ ดี เค เก็บไว้ทีหลังได้เลยนะฮะ วันนี้จะขออนุญาตไม่เปิดหน้านิดนึงนะฮะไม่ใช่อะไรฮะเดี๋ยวกลัวโดนด่านะครับเล่นไม่ดี <laughs> หยอกนะฮะก็ไม่มีอะไรนะก็แค่เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะฮะโอ้โหโอ้โหโดนระเบิดไปสองทีนะฮะสวยงามนะฮะตอนนี้ก็เหลือแค่วางระเบิดดัก ดี เค แล้วนะครับตอนนี้ ไอตัวนี้ไม่น่าจะมีทำอะไรเราได้แล้วล่ะนะฮะ ดี เค นะครับ ดี เค นี่ก็เอาลูดไปอีกทีนึงนะฮะ วนไปเรื่อยๆนะครับพอเขาไม่มีท่าเราก็ลูดไปเรื่อยๆนะวางดัก ดี เค ไว้โอ้โหไม่ติดนะดอกแรกนะไปแล้วดอกแรก โอ้โห ดี เค ก็จะฟาดอย่างเดียวเลยเว้ย อ่ะ โอเคไม่เป็นไรนะครับเราก็วนไปเรื่อยๆเพราะว่าต่อให้ตัวนี้ตายไปก็ยังไม่เป็นไรนะรี cooldown ไว้ก่อนรี cooldown ไว้ก่อนนะวางติดไหมอ๋อนึกว่าจะไม่ติดซะแล้วนะฮะ ดี เค ตัวนี้อาจจะทำเป็นแบบว่าเขาเรียกว่า damage ไม่ใช่ damage ดิอาจจะทำเป็น เอ่อเลดร้อยเนี่ยเลดร้อยเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ ตอนนี้เราก็รอนะทำได้อย่างเดียวคือรอแล้วตัวนี้มันไม่ X เลยเว้ยแต่ดีแล้วนะที่มันไม่ X นะถ้ามัน X นี่ก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับรูดลด cooldown มันไว้ซะหน่อยนะ โอเคติดนะติดติดวางไว้วางไว้เออกว่าจะติดนะฮะ โอเคเราหยอดให้เพื่อนๆครับ ก็ชิวๆไปนะฮะเป็นทีมนี้เป็นทีมที่ก๊อปปี้ได้นะฮะให้ผู้กันลมออกก่อนนะฮะ อ่าเดี๋ยวดูบ้านต่อไปบ้านนี้อ่าเห็นแล้วแต่หยอดไม่ได้นะฮะเห็นแล้วแต่หยอดไม่ได้ บ้านนี้นะเห็นแล้วแต่หยอดไม่ได้แค่เห็นเฉยๆนะฮะ บ้านนี้เขาหยอดไปแล้วนะผมก็จะไม่ยุ่งนะอ่าผมก็จะมาหยอดบ้านที่มันเป็นอะไรแบบนี้นะอันนี้ก็เป็นบ้านทรงเดิม บ้านทรงเดิมทรงไทยเอาตัวนี้ไปแล้วกันนะฮะอันนี้ใส่กันเอ่อใส่กันไฟเอ้ยใส่กันไฟเลยเราใส่กันน้ำมาใส่วิวนะทุกคน ระหว่างนี้ผมไม่ได้แก้แฟกอะไรนะก็ไปเรื่อยๆนะครับนี่กดอัดหรือยังวะเนี่ยพูดมาตั้งนาน ไม่ได้กดอัดแล้วฮาตะลึมตึมเลยนะนี่มันจะโดนอย่างนี้ตลอดนะฮะเราก็ตัวไหนฆ่าได้ฆ่าไปก่อนนะฮะตัวไหนฆ่าได้ฆ่าไปก่อนนะควงไปอืมแรงรุนแรงเหลือเกินนะฮิวตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะนิดนึง แช่ได้ไหมถ้าแช่ได้ก็ เดี๋ยวเราจะหาโอกาสเข้าไปที่ ไม่ต้องเข้าแล้วเออมันหลับไปเรื่อยๆสองทีเงี้ยโอเคนะครับ มันไม่โดนฮิวนะปล่อยมันไปนะไม่เป็นไรนะ เราก็เตาะตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับเอาเอาเอา buff speed มันออกดิไม่ออกอีกโอ้โห อ่าเราฮิวขึ้นมานะฮิวเต็งขึ้นมาก่อนนะครับ แช่ได้ไหมติดด้วยนะครับอ่าฮิวค่อยๆฮิวนะวนๆมีฮิวก็ฮิวฮิวไปให้เลือดเราเต็มๆไว้ก่อนนะยักษ์มันจะได้โยนเราไม่ตายนะ บู๊มันชอบเด้งนะบู๊มันชอบเด้งอ่ะคราวนี้เราก็แช่ตัวนี้ไว้นะแช่ไว้แล้วคราวนี้เราเริ่มเก็บเราค่อยๆเก็บนะครับเล่นทีมนี้ต้องโอ้โห มันเอ็กบ่อยดีเว้ยตัวนี้ นะฮิวขึ้นมาก่อนฮิวขึ้นมาก่อน แล้วก็แทงหน้าไปทีดินะแทงหน้าไปทีดิ อ่ะแช่ไม่ได้ไม่เป็นไรเจาะเจาะเข้าไป ขอทิมอีกทีขอทิมหน้าอีกทีนึงนะฮะ ถ้าแช่ได้ก็ถ้าแช่ได้ก็เก็บตัวอื่นไปก่อนนะครับ ไอตัวไอตัวที่มันโดนแช่ไว้อยู่เราก็ปล่อยมันไปนะฮะ อ่ะแช่แล้วทิมหน้าทิมหน้ามันไปทีนึงนะฮะ เรียบร้อยนะทีมนี้แต่ทีมนี้ต้องใช้สติในการเล่นนิดนึงนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเอ่อเล่นแบบเลื่อยเปื่อยก็อาจจะโดนได้นะครับ อาจจะโดนเซตหย่อได้นะอันนี้อะไรวะเนี่ยแล้วทำไมเราไหลขึ้นไปข้างบนขนาดนั้นวะนะ อันนี้ก็ ไม่รู้จะเหลือไว้ทำอะไรนะฮะเล่นให้จบเลยดีไหมนะฮะ ตรงนี้น่าจะเอาโบเวิร์กเข้าได้นะผมคิดว่า แต่แทนที่จะเอาโบเวิร์กเข้าผมว่าเอาทีมนี้เข้าดีกว่าไปยิงมันตายไปเลยดีกว่าวะ <laughs> ยิงมันให้ตายไปเลยน่าจะง่ายกว่านะครับคิดว่าไม่น่าเร็วคิดว่าไม่น่าเร็วนะครับ อะไรมันเนี่ยใส่เปลี่ยน rune นี่เฮ้ยเออเปลี่ยน rune นะ rune มีอยู่ชุดเดียวนะครับไปแค่นี้แหละ เราน่าจะยิงใส่ยิงใส่อ่าคิเมล่าก่อนเลยนะครับ ยิงใส่คิเมล่าโอ้โหตัวนี้กลางใส่ด้วยว่ะ โอ้ยอย่างนี้ยิงใส่ตัวนี้แหละยิงตรงตัวเดิม ตายนะครับตายดอมินิกเทเลโต้นะครับ ที่นี่บราซิลเป็นไงล่ะมึงที่นี่บราซิล โอเคไม่เป็นไรนะค่อยๆเตาะไปแล้วตอนนี้ก็เตาะๆไปนะครับเราฆ่าตัว damage ไปแล้วตอนนี้ก็ มันก็จะได้แค่ ทำหน้ารำคาญอย่างเดียวทำความน่ารำคาญใส่เราแล้วก็เตาะไปเรื่อยๆนะครับ อืมเปิดเกาะหน่อยดิจอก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 นะ จะกลางไหมหลับไหมหลับไหมไม่หลับนะ บงเข้าไปโอเคเรียบร้อยนะจบไปอีกทีมนะศาสตร์ไวๆนะทีมศาสตร์ไวๆ อ่าบ้านนี้เราเอาให้จบเลยนะบ้านนี้ อ่า คิดว่าโบเวิร์กได้นะแต่ว่าเราจะโดนอีตัวนี้วนนะ เราจะโดนอีตัวนี้วน ผมว่าเราต้องเอาไปศาสตร์ ผมว่าเราต้องเอาไปศาสตร์นะครับเออศาสตร์ดูน่าจะดีกว่าศาสตร์ก็ต้องใช้โจ๊กนะครับเพราะมันเป็นตัว def หมดเลยนะครับเป็นตัว def หมดเลยอ่าเราเราตัวนี้ไปดีกว่านะไหนวะ มันอยู่ไหนวะนี่ตัวนี้อ่ะแล้วเราก็เอาไปศาสตร์เลยนะครับ ศาสตร์ใช้โจ๊กศาสตร์นะครับโจ๊กหมู เราก็ศาสตร์ใส่ธาตุลมอย่างเดียวไหนอยู่ไหนวะ อ่าโจ๊กในตัวนี้อ่าโอเคใส่ตีลมไปนะครับนี่ก็โยกรูนเลยขยโยกรูนมาเลยนะครับ ผมก็ตัวไวสุดผมใส่แค่ตัวเดียวนะใส่ไว้แค่ตัวเดียวก็เราก็ทำแค่นี้เราก็โยกรูนเราก็จะรู้ว่าอะไรมันอยู่ไหนนะ <laughs> แค่นี้แล้วนี่ก็ใส่ลมนะตีลมไป ตีลมนะ ตีลมโอเคลมตีลมไป ลุยฮะ สาดยับนะฮะเรียกว่าสาดยับ อย่าโยนผิดล่ะเออมาถึงปึ้งอ่าโอเคมันใส่วิวหมดทุกตัวนะสาดลมไป ตายแน่นอนนะพอตายแน่นอนเสร็จปุ๊บเราก็ เออเราสามารถทำอย่างนี้ได้ฆ่าตัวนี้ไปเลยไม่ตายด้วยแม่งเอ้ยชุบขึ้นมาไม่เป็นไรนะมันชุบขึ้นมาปล่อยมันนะไม่ต้องสนใจนะเพราะว่าอย่างน้อยมันเรียกว่ามัน ได้ทำการชุบไปแล้วนะ อ่ามันตายแล้วตัวนี้ตายแล้วอ่าเราก็เปาะๆไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้โจ๊กไม่มีผลกับเราแล้วนะครับโจ๊กไม่มีผลกับเราแล้วนะครับ โจ๊กไม่มีผลกับเราแล้ว เอ่อ ขอฆ่าตัวนี้ดีกว่าวะ ไม่ตายด้วยเอ็ดเค เอาตายหน่อยไหมเออตายหน่อยไหมตายหน่อยไหม อันนี้เราโยนใส่ตัวนี้แล้วกันนะให้โจ๊กทำหน้าที่สุดท้ายให้ดีที่สุด <laughs> โอเคละโอ้ยเกือบแล้วแหมโอเคเราทำการยึดครองมาเรียบร้อยนะฮะ ระหว่างนี้ก็ อ่า ระหว่างนี้เราก็สามารถเขาเรียกว่าอะไรดี เราสามารถตาต่อนยอนไปเรื่อยๆได้เราตีบ้านอื่นไม่ได้นะครับบ้านนี้สองเหมียวสองเหมียวชวนฝัน นะสองเหมียวชวนฝันนี่ก็น่าจะ เอาเอาฟักไปตีได้ไหมวะ ไม่ได้นะผมว่าไม่ได้อีตัวนี้น่าจะแรง น่าจะแรงแต่ว่าเราศาสตร์น่าจะดีกว่านะครับแต่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง บ้านนี้น่าจะศาสตร์ได้ ผมคิดว่ามันไม่น่าวิวเว้ยผมคิดว่ามันไม่น่าวิวนะ เออถูกตัวแล้วถูกตัวแล้วผมคิดว่ามันไม่น่าวิว มันต้องมีตัวไม่วิวเว้ยอันนี้เราเสี่ยงนะอันนี้เราเสี่ยง ใช้ทีมเรียกว่าเสี่ยงเพราะว่าเดาเอา เดาเอาว่ามันต้องมีตัวไม่วิวนะมันต้องมีตัวไม่วิว แล้วก็ใส่รูนไม่สุดด้วยเออไม่วิวใส่รูนไม่สุดนะมาลองดู นะฮะ นี่ผมเร็วสุดได้แค่นี้แหละมันจะเร็วกว่าก็ปล่อยมันเออไม่วิวสักตัวนะฮะอย่างนี้หวานเจี๊ยบครับผม ชุลิสเตะแม่งแบ๊ะเออเรียบร้อยนะจบเลยนะรวดเร็วฉับไว บางทีการเล่นซิกเราก็ต้องเดาใจเขานิดนึงนะฮะ <laughs> เดาใจเขานิดนึงนะฮะ อันนี้อ่ามืดแสงนะน่าจะมีตัวแสง น่าจะมีตัวแสงนะ เอ่อไปแทงหน่อย อืม มืดแสงแสง อันนี้น่าจะได้นะมันไม่เหมือนมันไม่มีฮิวนะเหมือนมันไม่มีฮิวแล้วผมจะเอาวูฟไปแทน ผมจะวูฟไปแทนอ่าแล้วนี้ก็ใส่มืดหน่อยกันมืดเยอะๆนะกันมืดเยอะๆกันมืดเยอะๆนะ โอเคใส่กันมืดอยู่แล้วโอเคงั้นเราก็ไปเลยแล้วกัน โอ้โหเราเร็วกว่าวะ เรายังเร็วกว่าอีกแล้ววะเนี่ย โอ้ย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  อะไรอย่างน้อยเรามีติดเรามีติดกันขี้แล้วโอเคแล้วล่ะนะเรามีติดกันขี้แล้ว มา อืมเจาะอืมเนี่ยแหละนั่นแหละครับผม อืมกากอยมามาหน่อยน้องเออ มาหน่อยน้องตอนนี้เราฆ่าตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวปัญหาที่สุดนะสำหรับเรา อ่าเพราะว่ามันมัน damage มันตรงนะ damage มันตรง อืม damage มันตรงอืมเอาอีกแล้วใส่ยับใส่นัวไม่พักเลยนะครับ เอาไป สวนมาหน่อยเออจ็อกมาหน่อยจ็อกหน่อยเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเราฆ่าอีเหมียวนี่ก่อนนะ อีซับไฟเนี่ยฆ่าก่อนเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมันไม่มีไม่มี buff ก่อนนะ ตอนนี้ถ้าเกิดมันตีมันตีกากอยเราเราก็จะรี skill ไปเรื่อยๆนะครับ ตึงดึงดึงดึงนะอืมอย่างนั้นแหละครับผมขออนุญาตขออนุญาตเปิดเกาะไว้ก่อนเลยนะฮะขออนุญาตเปิดเกาะไว้ก่อนเลยนะฮะ ตรงนี้อืมเข้ามาอีกทีนึงไม่เป็นไรนะฮะไปต่อเรื่อยๆครับอืมมาเลยซับไฟ อืม ห้ามฮิวไปทีนึงดิเออตีเข้าไปตีเข้าไป ตีเข้าไปตีเข้าไป กลางขึ้นมาก่อนนะเพราะว่าเราก็จะให้มันตีเราอย่างเดียวนะครับ ตีมาน้องตีมาน้อง อย่างนั้นแหละครับผมอย่างนั้นแหละครับอย่างนั้นแหละครับผมตีมาเรื่อยๆ โอเคติดเดฟนะครับไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ เอาฆ่าตัวนี้แหละเราไม่เราไม่สนตัวอื่นนะเราฆ่าตัวนี้ไปก่อน นะเราฆ่าตัวนี้ไปก่อน โอ้ไม่มีลบเกาะแตกก็ไม่ใช้ได้เหมือนกันวะ อืม อืม อืมมา มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆโอ้โหไอตัวนี้แม่งเอาเรื่องเหมือนกันวะ ไอตัวนี้มันเอาเรื่องเหมือนกันวะ เราต้องฆ่าเราต้องฆ่าไอ้นี่วะเนี่ย มันถึกซะเหลือเกินมันถึกซะเหลืออืมเอ็กซ์ด้วยอืมเอ็กซ์อีกแล้ว ผมว่าสงสัยต้องเปลี่ยนเป้าไปฆ่าไอ้นี้แน่เลยวะ แต่ไม่เป็นไรนะเรามีเรามีเขาเรียกว่า destroy นะครับไม่เป็นไรสบายๆไปเรื่อยๆ เราต้องฆ่าไอ้นี่แหละผมว่าต้องฆ่าไอ้นี่ เออเฮ้ยติดตันไว้ติดตันไว้ ติดตันไว้ แต่แต่รูปตันใหม่นี่ชอบเลยนะฮะใช้ได้เลยนะฮะสวยงามมาก มันดูมันดูจริงจังดีนะฮะ อืมขอแรงๆขอแรงๆต่อมาทีนี้ตายไปเลยเอออย่างนั้นแหละน้อง โอเคคราวนี้เราก็เก็บกาไอไม่ใช่กากอยอะไรมันว่าเอ เก็บคินคิไปนะครับเจาะมาน้องเอออย่างนั้นแหละเจาะมาเจาะมาห้ามฮิวไปทีดิเอออย่างนั้นแหละมันเปลี่ยนเป้าไปตีตัวนี้แน่นอนครับแต่ว่าเราเก็บสเปร์ที่ตัวนี้มาเยอะแล้วนะครับอืมฟันทีนึงเจาะไปอีกทีนึง อืมอืมใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ อ่ะคราวนี้เราก็หิวขึ้นมาก่อนนะครับอ่าโอเคอย่างนี้ก็ขอทีนึงได้ไหมอืมขออีกทีนึงได้ไหมขอสกิดทีนึงเรียบร้อยนะครับ ทีมนี้ก็ยังเรียกว่าใช้ได้อยู่นะครับ ยังเป็นเรื่องที่ดี นะอ่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เอ่อ อ่ะทีมนี้ดูดีนะครับทีมนี้ดูดีแล้วจะใช้ทีมนี้เข้าไปบุกนะครับ แล้วเราสามารถใช้เป็นล่มไฟได้นะครับใช้เป็นล่มไฟได้เพราะว่าเอ่ออย่างน้อยก็เอามากันไอตัวแสงอาจจะอาจจะโดนกระทำเยอะไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวเรารี cooldown ใส่ arc หรือใดๆก็ตามแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะเพราะตอนนี้อย่างน้อยเรามี อ่ารี cooldown ใส่ตัวนี้ก่อนแล้วนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยรีอีกทีนึงนะครับ สาดไปเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยรีใส่ฟินิกอีกทีนึง นะครับชิวๆไปนะครับไม่ต้องไม่ต้องรีบร้อน เรารีแล้วเราฮิวขึ้นมาก่อนอ่าฮิวขึ้นมาก่อน รี cooldown ใส่ล่มอีกทีนึงนะครับสาดเลยน้องสาดเนี่ยสาดเนี่ยเนี่ยเอ่อสาดไปเรื่อยๆนะครับ อ่าฟินิกรัวๆไม่หยุดนะครับยังรัวโอ้ โห โอ้ใส่ตัวเองรัวๆนะครับดีแล้วนะครับใส่ตัวเองไปน้องอย่างนั้นแหละครับผม stun หน่อยเออ stun นิดนึงนะฮะ นี่น่าจะตายทีนึงเอายังไม่ตายกันวะเนี่ยเหลือเชื่อตายไปเลยเองอะเอออย่างนั้นแหละตายไปนะฮะ เออ อ่ะกลางขึ้นมาตอนนี้ไม่มี damage หนักแล้วนะครับพอไม่มี damage หนักเราก็เตรียมฆ่าตัวนี้นะครับ แล้วก็รีใส่ล่มนะครับ แล้วเราต่อๆไปก่อน อ่ะ แล้วเราก็สาดไปสาดเนี่ยๆนะครับอืมติดพิษไหมติดพิษไหมมีฮิวไหมมีฮิวไม่มีไม่มันไม่ฮิวนะดีนะมันไม่เอ็กดีแล้วนะครับนี่อีกรอบหนึ่งน่าจะตายแล้วนะครับอาร์คตัวนี้ ตายเถอะขอร้อง อ่ะรีให้มันไล่ทางสู้ไป <laughs> เรียบร้อยนะฮะเจ็ด win ไปแล้วนะครับเพลินๆนะตรงนี้ อ่ะ อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะตรงนี้คือสำหรับผมแล้วเราใช้ทีมนี้ได้อ่าเราใช้ทีมนี้ได้ทีมนี้คือทีมที่เรียกว่า Standard Charter เราเก็บเราเก็บสักตัวหนึ่งก่อนนะยืนยืนลำไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ใส่กันไฟไปแล้วกันนะแต่ผมไม่ใส่อะไรทั้งนั้นนะไม่เปลี่ยนนะ <laughs> เออผมไม่เปลี่ยนนะผมห้าวเออแต่จริงๆต้องเปลี่ยนนะทุกคนอย่าอย่าทำตามผมนะ ตีซิกถ้าเกิดสมมติว่าแฟกเราถูกทางอ่ะ มันจะทำให้ทีมเราทนได้เยอะขึ้นมากๆนะครับทีมเราจะทนได้แบบเยอะสุดๆไปเลยนะฮะ อ่าคราวนี้เราก็กางไปเรื่อยๆนะแล้วก็เขาไม่มีลบ buff นะลบ buff จะไปอยู่ที่มองเนาะลบ buff จะไปอยู่ที่มองซึ่งจริงๆแล้วเรา เราต้องการให้อ่าเขาเรียกอะไรนะ อ่าจริงๆเราอยากให้มองมันมันมันออก turn เร็วกว่านี้นะแต่มันมันไม่ยอมออกมันไปตั้งให้มันออกตรงนั้นนะ อ่านั่นแหละ แล้วก็เปิดเกาะไปเราฆ่ามองก่อนนะเพราะว่ามองจะเป็นตัวที่เอ่อทำให้ เรารำคาญนะครับเออเราจะรำคาญมันนะ ส่วนฟินิกเดี๋ยวมันทำร้ายตัวเองนะครับเดี๋ยวมันทำร้ายตัวเองมันจะต้องไปตีใส่มันจะต้องไปตีใส่ แพนด้าอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมันจะไปตีใส่แพนด้าอยู่แล้วนะฮะ นั่นแหละครับผม มึง stun ไงเวน <laughs> เออเอ็งอย่า stun ดิวะแต่ผมชอบเอฟเฟกต์ stun ใหม่จังเลยดูดีจริงๆนะฮะ ขอแรงๆหน่อยเออขอแรงๆนิดนึงนะฮะ เอ้ยพอแล้วมั้ง ฟินิกเดี๋ยวเดี๋ยวรอเลยนะฮะเดี๋ยวรอเลยเออ รอผมรอมีโล่นี่แหละเออ มันลบ buff ได้ถูกต้องจริงๆเลยนะฮะ อีกทีหนึ่งสิ อีกทีหนึ่งสิ รูดไปไม่ติดนะครับรูดไปไม่ติดอ่าเขาใส่ตัวเองว่ะใส่ตัวเองก็เข้าฟินิกไปดิครับผมอืมฟินิกทำร้ายตัวเองนะฮะ <laughs> ฟินิกมันทำร้ายตัวเองนะทุกคน เออเราก็กางทิ้งไว้ก่อนนะครับกางทิ้งไว้ให้ฟินิกมันทำร้ายตัวเองไปเรื่อยๆ นะฮะ อ่าโอเค แต่ตอนนี้ฟินิกไม่ได้ทำร้ายตัวเองแล้วนะครับเพราะว่า buff ผมหมดนะฮะ จิ้มทีหนึ่งซิเออ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะฮะคราวนี้เราก็ไม่กาง buff ของอ่าแพนด้าอีกแล้วนะครับจบแล้วนะปั่นไปเรื่อยๆปั่นไปเรื่อยๆปั่นไปเรื่อยๆ ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ทีมนี้ก็เรียกว่าเป็น Standard Charter เข้าได้หลายทีมนะแต่อย่าเข้าทีมที่มันเร็วเกินนะเร็วเกินก็คือพวกตระกูลแบบมี lead speed แล้วแบบเราไม่รู้ว่าแม่งจะเร็วขนาดไหนอะไรแบบนี้นะฮะ อ่าบ้านนี้นะฮะบ้านนี้ดูสวยงามครับเอาทีมนี้ไปเลยนะฮะทีมโจ๊ก อ่ายักษ์โจ๊กฟรานนะยักษ์โจ๊กฟราน มันน่าจะเข้าไอ้นี่อยู่แล้วล่ะมันน่าจะเข้าฟานแมวเข้าฟานอีนี่เข้าอ่านินเข้ายักษ์นะอ่านินเข้ายักษ์แมวเข้าฟานนะครับ เออเฮ้ยทำไมมันมีวิววะ เฮ้ยมันมีวิวบ้าไปแล้ว มันมาใหม่มันปรับใหม่วะเนี่ย ฉันลืม โอ้เดี๋ยวนี้มันมีวิวว่ะ ขออนุญาตระเบิดแมวไปก่อนนะขออนุญาตระเบิดแมวไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังไงเราต้องระเบิดสักตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไม่ทันการนะฮะ มันมีวิวตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย โอเค โอ้โหไม่ได้อัปเดต patch นานขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยลืมไปเลยเหรอว่ามันมีวิวเนี่ย หรือจะเชื่อนะฮะ โอเคควงไปก่อนนะขอโยนไปเลยได้ไหมขอโยนไปเลยได้ไหมจอกจอก ขอโยนไปเลยได้ไหมฮะ ไม่ติดอีกโอเคกูยอม <laughs> อันนี้ยอมฮะ เอออันนี้ยอมฮะ อันนี้ยอมนะอันนี้ไม่รู้มันมันมีวิวนะเมื่อไหร่นะครับ ยอมฮะ โอ้โหเสียหายว่ะ บ้านนี้เสียหายนะฮะ เสียหายเลย อันนี้จะมีปีกอันนี้ตัวหนึ่งอันนี้มีปีกเหมือนกันนะฮะ เออ อันนี้ดูเหมือนจะดีนะ ดูเหมือนจะดี มีปีก ตัวนี้ฟักน้ำมันจะดีแต่ต้องมีตัวไฟไปล่อมันนะต้องมีตัวไฟไปล่อมัน อาจจะต้องมีตัวนี้ไปล่อมันทีหนึ่ง เฮ้ยเอาลาคูนี่ไปล่อดีกว่าวะ เอาลาคูนี่ไปล่อแล้วก็ เอ่อเอาลาคูนี่ไปล่อใช่ไหมครับแล้วเราก็เอา ฟักน้ำไป ฟักน้ำฟักน้ำอยู่ไหนวะหาไม่เจอ แต่ขอดูก่อนมันมีตัวอะไรบ้างนะ โอ้แวนไม่ฟักน้ำแมนโอเคเดี๋ยวก่อนนะลาคูนี่ฟักน้ำ เราน่าจะเอา lead speed เข้าไปนะเราน่าจะเอา lead ไม่ต้องก็ได้เราตัวนี้ไปเออนี่แหละ เหมือนจะดีเลยอ่ะลองดู อยากรู้ต้องลองนะฮะอิชิเลนใช้ซะหน่อยนะครับ อ่ะโอเคเราใส่ได้เลยนะครับแล้วเราก็รอรอมันกลางนะเรารอมันกลาง เรารอมันกลาง เราจะดูดใส่ ผมว่าต้องดูดใส่ตัวนี้อ่าเดี๋ยวมันจะต้องนั่นแหละมันจะต้องเข้าตัวนี้แหละเออ จับเขาให้แรงไหมแรงแหละ ใจเย็นน้องใจเย็นน้องโอ้โห มึงรัวเกินหรือเปล่าน้อง โอ้โหหนักเลย อย่างนี้หนักเลยฮะ มันรัวเกินนะดิ มันเอ็กไปสามทีอะดิโอ้ยอม <laughs> ยอมฮะอันนี้ประมาทไปหน่อยนะเออประมาทไปหน่อยผมก็คิดว่าลาคูนี่แต่โดนซ้ำเยอะไปหน่อยนะจริงๆถ้าเกิดใส่กันใส่กันแสงอาจจะดีขึ้นใส่กันแสงอาจจะดีขึ้น อ่าวันนี้ก็ครบแล้วครับผมสิบปีกฮะลื่นไปสองครับผมผลประกอบการเป็นเช่นนี้นะฮะ <laughs> โอเค ยังไงเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าฮะคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย